สวัสดีครับมาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Sunkenland นะครับ แล้วก็วันนี้พี่แม็กซี่พี่โมเซ่ก็มาเล่นกับเราด้วยนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมแนวแบบ Survivor นะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้เอาตัวรอดนะครับ ให้สร้างเมือง สร้างบ้าน แล้วก็ประมาณว่าให้ craft ของด้วยนะครับ มีแถบ stamina พวกอาหาร พวกน้ำ แล้วก็แถบพลังชีวิตด้วยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังนั่งเรืออยู่นะครับ ส่วนพี่โมเซ่ก็นั่งเจ็ตสกีนะครับเพื่อนๆ
จุย
พี่เอฟซี่นั่งสบายไหม
จะไป
พี่เอฟซี่นั่งอยู่ข้างหน้านะครับ
อีกแล้วเหรอ
ก็เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า จะเจออะไรบ้างนะครับเพื่อนๆ
อุ้ยตึก
ถึงแล้ว ที่นี่ชื่ออะไรเอ่ย
อะไรก็ไม่รู้ The Parking Lot
อ๋อ parking lot นะครับ เป็นจุดจอดรถนะครับ
ใช่ โอ้ขอออกรถหน่อย
พี่โมเซ่พี่โมเซ่อยากได้มาเชเต้ไหม
ได้ไหม ไหนมาสำรวจกันนะครับที่ parking lot นะเพื่อนๆ
เอา จะออกหน่อยจะได้อันนั้นได้
โอ้ยมีตัวไม่ดีจริงๆด้วย
ออกหน่อย
พอแล้ว
มันได้ยินเสียงแบบนี้นี่แสดงว่ามีตัวไม่ดีอยู่นะครับ เสียงดนตรีจะระทึกระทึกหน่อย
โอเค
พี่โมเซ่มานี่มา อยากได้มาเชเต้ก็มาเอามา
ขอบคุณ
มีใครจะช่วยฉันไหม
ของไง
ช่วยเดี๋ยวจะไปช่วยอยู่นี่ไง กำลังเดินไปนะ โอ้เข้ามาได้เลยเหรอ
เข้ามาได้เลยในช่องนั้นนะ
อืม พอช่องน่ารัก
อุ๊ยด้านบนอุ๊ยไม่ใช่
อุ้ยมีจริงๆด้วยข้างบน
เห็นมันอยู่อ่ะ
จริงเหรอ
เห็นนี่ไง โอ้โห
อยู่ไหน โอ้
ยิงก่อนเลย
ยิงอยู่ไหนอะ
เนี่ยข้างบนข้างบน เดินขึ้นบันไดมาดิ
อีกชั้นหนึ่งเหรอ ชั้น3เลยเหรอน่ะ
ใช่
ตุย โอ้โห ระวังด้วยระวังด้วย เอาสิใช้ลูกซองหรือเพื่อนมันใช้ลูกซองนะครับ
โอ้ปืนแรง
มีแอบด้วยมีแอบด้วยเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
โอ้ยปืนแรงใช้ลูกซองใช้ด้วยใช้ลูกซองใช้ลูกซอง
ไหนอยู่ตรงไหน
ใช้ลูกซองระวังระวังเอากินอาหารก่อน
เฮ้ย โอ้โห ตัวนี้เหรอนึกว่าพี่โมเซ่
ไม่ใช่ผมอยู่ตรงนี้ อุ้ยมีของกำไรมีของดีด้วย
เดี๋ยวขึ้นบันไดไปข้างบนดีกว่า ไปลุยกับมัน พี่โมเซ่ระวังด้วย
อุ๊ย ตรงไหนเนี่ย มองไม่เห็น
ข้างหลังนี่ไง ด้านนี้
อุ๊ย ใช้ปืนลูกซองอีกแล้ว ขอลูกรีโหลดก่อน
โอ้โห
ตาย อุ๊ย หลายตัวมาก หลายตัว หลายตัว อุ๊ย ลุมกันเยอะจัง
นั่นสิ
10 ตัวลุมยิง
ระวังนะระวังระวัง ระวัง
ตายเพราะว่า10ตัวลุมยิงอะเมื่อกี้โดน10ตัวยิงเลย เหยียบด้านบนด้านหน้าด้านหลังด้านหนุน
โอ้โห มันร้ายจริงๆเลย มันร้าย มันร้าย ระวังด้วยนะ
กำลังไปอยู่
พี่โมเซ่ Broken Police Helmet อันนี้มันยังสำคัญอยู่ไหม
เดี๋ยวไปเก็บศพ อันนี้มีไปแล้วอ่ะ ให้ใครก็ได้
โอเค งั้นพี่ก็เก็บไปเผื่อแล้วกัน มันอยู่ข้างบนใช่ไหม
โอ้ มันอยู่ฝั่งนู้น มันแอบอยู่ มันร้ายนะเนี่ย ไอ้เจ้านี่ PFC ระวัง
เก็บของ
โอ้โห ร้ายร้ายร้าย FC ระวังนะ อุ๊ย โอ้โห ใช้ลูกซอง ใช้ลูกซอง นี่ มาแอบ มาแอบ เดี๋ยวเหอะ
กำลังเก็บของอยู่
ตุยแล้วเนาะ
ตัวแล้วล่ะ
โอเค เสียงดนตรีนี่ยังไม่หมดนะ โยเซ่เก็บของอยู่เปล่า
ใช่กำลังเก็บอยู่ อุของ
ยังสีแดงอยู่ แสดงว่ายังไม่หมด FC พี่โยเซ่อย่าเก็บของเพลินนะ
พี่โมเซ่คิดว่าอันนี้ดีไหม Broken DEG 45
มีไปแล้วนี่
โอเค
ตรงนี้ยังขึ้นตัวแดงอยู่เนาะเด็กๆ เนี่ย parking lot นะครับเพื่อนๆ ก็หาทั่วเกาะแล้วอ่ะ มันไม่เจอนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันไปซ่อนอยู่ตรงไหน เพราะว่ามันยังเป็นสีแดงอยู่ ก็คือเหมือนเรายังยึดพื้นที่มันไม่หมด เลยไม่แน่ใจนะครับว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ว่าเราจะไปไหนต่อกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่า เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะไปที่แมปไหนกัน ไปเกาะไหนดีพี่โมเซ่ด้านนี้ไหม
เอาเกาะ เรื่องนะขอหาก่อน
ด้านไหนดี
มันจะมีเกาะเกาะหนึ่งที่อยากไป ตั้งนานแล้ว
ไหนพี่โมเซ่นำไปดิ พี่แม็กซี่ไป
เกาะเกาะหนึ่ง
อ้าว ถูกที่เปล่า
เอ้า
นั่นเหรอ
ได้ไหม ขึ้นมาได้ไหมโอเคได้แล้ว
โอเคได้ละ
ใช่ตรงนี้ตรงนี้อยากมานานแล้ว
ดื้อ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 
ไปพี่แม็กซี่
ดูซิเป็นเมาน์เทนหรือว่าอะไร
เอาปืนด้วยประทับไว้เผื่อต้องยิง
โอเค ปืนมาเบี้ยวใส่กระสุนแป๊บ โอเค
พี่โมเซ่อยู่ไหนแล้ว
ที่ป้อมปราการอยู่ตรงเนี้ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะต้องมาอีกฝั่งหนึ่งเอ้ยเจอคน
โอเคกำลังไป พี่โมเซ่ต้องระวังด้วย
กำลังพยายามยิงคนอยู่ แต่มันไกลคือไม่น่าจะเข้า อุ้ยเข้าโดน
ยิงไกลเลยเหรอเป็นพวกอะไรอะดูเห็นไหม
น่าจะพวกนักล่า
พวกนักล่าเหรอ
น่าจะเพราะเห็นมันแบบ ทำไมแปลกๆจัง
แต่เรือนี้ไม่ค่อยเร็วนะครับเพื่อนๆตัวเจ็ตสกีที่พี่โมเซ่ขี่ไปนี้เร็วกว่านะครับ
พยายามยิงมันอยู่แต่ยิงไม่เข้าเลยเพราะว่ามันไกลเกิน
พี่โมเซ่ พี่โมเซ่ ได้เตียง double bed แล้วใช่ไหม double
ใช่
อ๋อเห็นแล้วนั่นไงพี่แป๊บซี่ดูคนลอยอยู่ข้างบนดิ
โอเค ฮะไหน
มันลอยอยู่เห็นปะ
<laughs> เฮ้ยเธอมาลอยอ่ะสองตัว
นั่นไหนเนาะเออมันลอยลอยเหมือนลอยฟ้าอ๋อมันยังโหลดไม่หมด มันยังโหลดภาพไม่ทัน
ยิงโดน
จริงๆมันยืนอยู่บนเหมือนระเบียงอะยื่นออกมา
โอ้ ใช่ใช่ เป็นนักล่านักล่านักล่าเหมือนเกาะนั้นอะที่เราเจอไปอะ ทำไมหันหน้าลงได้
ขึ้นไปลุยกับมันเลยไหม
ต้องขึ้นไปลุยแหละ
มันแอบแล้วมันแอบแล้ว
ใช่เห็นแล้วเข้าไปแอบแล้ว
มันกลัวเรามันกลัวเรา
ไปขึ้นไปพี่โมเซ่ขึ้นไป
อ๋อ
ตรงนี้มีคน
อันนี้เป็นพวก
เยอะมากเยอะมาก
แอบยิง
โอ๊ย
ไหน
มันซุ่มยิงเยอะเกิน
พี่โมเซ่ระวังตุยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนูตกหนูตกหนูตกเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่มีทางให้เข้า
โอเคฮะละ
ต้องฆ่ามันสักตัวก่อน
โอ้โห อึดมาก เรียบร้อยตุยไปตัวหนึ่ง
ตายแล้ว
ยังไม่ตายเอาตายแล้วตัวหนึ่ง ตัวนั้น วิ่งมาทำไม
ทำไมไม่โดนเลยฮะ
โดน
โดน ใส่ลูกกระสุนก่อน ตาย โดนหัวเต็มๆตกลงมาเลย
ตุยอุ้ยลูกน้ำ
เออ
ตกน้ำเลยนู่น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 
นั่น
เห็นอยู่ตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นน่ะ พี่เอฟซี่ระวังด้วยนะอุ้ยเยอะว่ะ
แอบทำไม แอบ ว่ายน้ำมาแล้วรีบยิงมัน มันว่ายน้ำมา โอเคตายแล้ว
โอ้โหมันต้องมากเลยอ่ะมันกล้าว่ายน้ำมาหาเรา
ไม่กลัวโดนฉลามกัดเหรอ
เออ
ถ้าในชีวิตจริงฉลามมันจะกัดแล้วเนี่ย
บอทไม่น่าจะกัดบอทหรอกนะฉลามก็เป็นบอท
อือฮึ
ยิงไม่เข้าเพราะว่ามันมีที่กัน อุ๊ยตรงไหน
ระวังด้วยนะพี่โอเซ่ระวัง
ยิงมาจากด้านบนนี่เองมองไม่เห็น โอ้ อะไรเนี่ย
อุ้ยพี่แม็ปซี่โดนยิง
ทำไมเจ็ตสกีพังอะ เจ็ตสกีพัง
มันพังได้ด้วยพี่โมเซ่
เอาจริงดิ
ใช่ใช่
พังแล้วอะ
ซ่อมให้ <laughs> เดี๋ยวซ่อมให้
อ๋อไม่มีใครซ่อมให้เลย
ซ่อมได้ไหม
อ๋อพี่ไม่นึกว่าเรือมันจะพังได้
ขึ้นไหมพี่แม็ปซี่
ขึ้นด้วย
ไป
มันนั่งไม่ได้อะพี่หมดเลยโอเคโอเค
ต้องว่ายตามอ่ะ
ขึ้นไปเลย
คือพี่ไม่รู้ว่ามันสามารถที่จะซ่อมได้ไง
คน อู้ ลูกกระสุน
ระวังนะระวังนะพี่แม็ปซี่อย่าระวังนะ
ไม่รู้ว่ามันสามารถที่จะซ่อมเจ็ตสกีได้ ดูสิมีอะไรบ้าง
มันกล้ามากเลยพี่แม็ปซี่ระวังด้วย
ฟู้ดแคน อาหารกระป๋อง
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนอีก
แล้วก็สูนปืนพร้อม
อุ้ย ทำไมตายอย่างนี้เนี่ย
โอ้โหตุย ระวังด้วยนะเด็กๆ
อ๋อมีอยู่
ลืมดูเลยว่าที่นี่ที่ไหนเนี่ยอ๋อทวินล็อก
ใช่ทวินล็อก
ก็คือหินคู่นะครับภูเขาคู่
หนูฆ่าตัวอีกตัวหนึ่งข้างบนแล้วนะ
เซฟมีอะไรบ้าง
โอ้โห
ฮะอะไรนะ
โอ
ข้างบนนี้ขึ้น้ไปนี้น่าจะน่ากลัวอยู่
มันถ้าถามว่าสูงไหมก็สูงนะ
คิดก่อนว่าจะไหนออก
เฮ้ยมันยังมีเสียงเพลงอยู่นี่นะแล้วมันจะเป็นสีแดงอยู่แสดงว่ามัน
ใช่อุ้ยตกใจพี่แม็ปซี่
อ๋อ
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไร
โอ้โหมันใช้ลูกซอง โอ้โห มันร้ายจริงๆเลย
เก็บของกลางข้างทาง flare ไม่เอาอ่ะ อันนี้
โอ้โหมันยังมีถึงข้างบนเลยอะ
โอเค SMG ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอา
เยอะจัง
อันนี้ไม่โอ้ อันนี้ต้อง ไม่ได้
กำลังมาสำรวจตรงนี้ อุ๊ย อะไรอะ ใครอะ
หนูเจอสองตัวแต่ไม่เป็นไรหนูฆ่ามันได้
โอ้อาหารกินก่อน
ตายแล้วทั้งสองตัวเลย
ช่วยพี่แม็ปซี่ก่อน
กำลังค้นของอยู่
ประชันชิดไม่เป็นไรหนูฮิวเลือดได้เพราะหนูมีอาหารกระป๋อง
หรอระวังด้วยนะ ระวังตกไปนะ
ไม่ตกหรอก แต่หนูกลัวว่าจะเจอมันยิงจนตุยมากกว่า
ใช่ใช่ระวังด้วย
เหมือนจะไม่มีอะไรเลยมีแค่กล่องข้างใน
มันแอบอยู่ห้องนี้
บอทชอบมีแต่ของมีค่า
มีของมีค่าเยอะไหม
เยอะเลย
ก็มีพออาหารก็ยังพอมีอาหารอยู่
นี่ไงเปิดแล้วจะของมีค่าประมาณนี้ แสดงว่ายังไม่หมดนะ เสียงดนตรีอย่างเงี้ย
ใช่ กล่อง
เรายังไม่ได้ยึดมันทั้งหมดอ่ะ
ไม่มีอะไรที่ต้องการ อันนี้ Advanced Part เย่เจออีกอันหนึ่งแล้ว
เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย ไม่เห็นเลยอ่ะ พี่แมซี่พี่มอนเซ่
ข้างล่างหรือเปล่าแล้วมีห้องที่หาไม่ครบหรือเปล่า
ยังมีอยู่ไหม
น่าจะมีอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวหนูลองเดินหาดู
ระวังตุยนะ ตกหมายถึงว่าโดนยิงแล้วก็ตกลงไปอ่ะ
อ่าฮะ
โห แต่ว่ายอมรับเลยที่นี่มีของให้เก็บเยอะโอ้ย นี่ไง เจอแล้ว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเหมือนกัน
เรียบร้อยตุย โอเค เสียงดนตรีอย่างนี้แสดงว่า
ราเมง
ไล่แล้วนะครับ เรียบร้อยยึดเสร็จแล้วทวินล็อกนะครับ
พี่โมเซ่เก็บราเมงไปนะมันดี
ถ้าเรายังยึดไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะครับเพื่อนๆ แต่นี้เรายึดได้แล้ว โอเค
มันจะตัวสุดท้ายจะมาแบบสปอนตอนสุดท้ายนะทุกคน
ใช่ประมาณนั้นเลย
ถ้าหาไม่เจอก็ลองกลับมาวนอีกรอบ
มันเป็นบอสใหญ่
ไป แต่เรือพังไปแล้วเนาะพี่โมเซ่
เจ็ตสกีของพี่โมเซ่พังอ่ะพี่โมเซ่พี่
ใช่
เออ
ขอโทษนะพี่ไม่รู้ว่ามันสามารถซ่อมได้แล้วมันก็พังได้ด้วย
มันพังอ่ะทำไงดีอ่ะ
แต่อย่างน้อยก็เหลือเรือนะ
กระโดดไปจะตุยไหมเนี่ย ไม่ตุยเนาะ ลงน้ำ
หนูได้บูปินอันใหม่นะทุกคน
โอเค
ได้เป็นไฟแบบแรมอะ
เดี๋ยวดูก่อนว่าสร้างเจ็ตสกีให้พี่โมเซ่ได้หรือเปล่า
ได้ไหม
อ๋อ ขาด scrap metal
หาได้
พี่โมเซ่ scrap metal เหลือไหม
หาได้อะลองหาดูแถวนี้มันจะมี scrap metal เยอะมากเลย
นี่ อะไรเนี่ย pistol ammo คืออะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
อะไรเนี่ย เยอะมากเลย อะไรเนี่ย มันกระจัดกระจายตรงเนี้ย
ไม่เยอะเหมือนกัน ไม่เยอะ
งงอ่ะ
น่าจะเป็นบั๊กทุกคน
แล้ว scrap metal อ่ะ
อยู
สครับเมทัลเหร่อ
เออ
หน้าบนหาดูดีๆมันจะมีอ่ะ
งง
อันไหนออกดีเนาะอันนี้
พี่เอฟซีมี scrap metal เหลือไหม
ไม่มีเลย
แล้วพี่โมเซ่อะ
ลองหาตามเศษดิ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันมีเยอะเลยจะเป็นเศษ
ไหนพี่โมเซ่
scrap metal อ่ะ
พี่โมเซ่อยู่ชั้นไหนเนี่ย
เองนะขอ อุ๊ย กำลังเดินลงไปอยู่ เฮ้ยติดติดติดโอเค
ไหนพามาดิ อยู่ตรงแถวเรือเนี่ย
ชึบลงแบบไม่เจ็บ
Pistol Ammo
นี่ตามมาเร็วตรงนี้ก็มี
โอเค ไหนไหน
เดี๋ยวตรงเนี้ย
อ๋อต้องรื้อมันเหรอ
ใช่ต้องรื้อ
ใช่
พี่โมเซ่รื้อเหอะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว น่าจะต้องระเบิดแน่เลย
ถังขยะมีเสื้อผ้าว้าว
เดี๋ยวสร้างเรือเจ็ตสกีให้พี่โมเซ่ก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าพี่โมเซ่เขา เจ็ตสกีระเบิดนะครับพัง โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูเกาะใหม่กันนะเพื่อนๆโอเค พี่โมเซ่ได้เรือลำใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปทางไหนกันได้บ้างไหนพี่โมเซ่นำไปสิ
ทางนี้นี่
ภาพเกมนี้ก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ใต้ผิวน้ำอ่ะมันสามารถสำรวจได้นะครับ
ดูก่อนว่ามีคนไหม
น่าจะเป็นน้ำท่วมโลกนะผมว่าเนี่ย
หนูเก็บ่
ใช
ของไว้ในกล่องปลาจนเต็มเลยอะเหลือแต่ของกล่องโมเซ่อีกนิดนึง
โอ้เจอคน ยิง
โอ้
โอเคเดี๋ยวช่วยยิง
ตรงนี้ที่ใหม่ใช่ไหมพี่โมเซ่
โลเนอร์บีสโลเนอร์บีส The Warhead Table อะไรเนี่ย
โลเนอร์เบสโอเค ไป
ตายแล้วเป็นวอ
จอด แล้วลงไปยิงกระหน่ำมันเลยระวังตุยนะระวังตุยนะ
วันนี้ไม่เยอะวันนี้ไม่เยอะไม่เป็นไรหรอก
โอเค
มีแค่5 คนเองหรือเปล่า
เยอะไหม
โอเค
แต่ยิงเจ็บ ไม่เยอะแต่ยิงเจ็บ
โอ้ย ขึ้นไม่ได้เลยอ่ะขึ้นไม่ได้อ้อย หนูขึ้นกันทางไหนอ่ะ
อืมก็โดดขึ้นอะตรงหินแล้วก็โดดขึ้นเลยอะโดดขึ้นตรงเลย โอ้ย
อันนี้พี่โมเซ่นี่หว่า
กำลังยิงอยู่
พี่โมเซ่ระวังนะ
ต้องกระโดดยิงต้องกระโดดยิงถึงจะยิงได้โอ๊ย ปืนตัวนี้แทบยิงไม่เข้าเลย
โอ้ยิงหนักเลยเดี๋ยว จัดการให้ตัวนี้จัดการให้
ตายแล้ว
เรียบร้อย
อุ๊ย อันนี้ของดีโอ๊ย
ตรงนี้โหดนะ
ใครยิงเนี่ย
โอ้โหยิงโหดมากเลยอ่ะ
ยิงมาใส่รัวๆเลยแต่เลือดไม่ลด
ใช่แรงจัง
ยิงรัวแต่เลือดไม่ลดนะ เลือดหนูแทบจะไม่ลดเลย ยิงรัวแต่เลือดไม่ลดก็แปลกๆ
ยิงโหดยิงโหดมากเลยอ่ะ
เลือดไม่ลดเลย
ใช่ยิงรัวมากแต่ว่า damage ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ยิงรัวมากทุกคน
ทำไมเลือดไม่ลดอ่ะ
เยอะมากเลยระวังด้วยนะ
ทำไมมันยิงไม่เข้าอ่ะ
เป็น bug หรือเปล่า
อะไรอ่ะบักเหรอ ยิงไม่เข้าเลย ขอบคุณนะบักขอบคุณมากยิงไม่เข้า
ยิงไม่เข้าเหรอ
บักยิงไม่เข้าบักยิงไม่เข้า
อ๋อของพี่โมเซ่มันไม่สามารถยิงพี่โมเซ่เข้าอ่ะ
<laughs> บักยิงไม่เข้า ไอ้นะ
มันไม่สามารถยิงพี่โมเซ่เข้าได้
พี่โมเซ่ระวังนะ
ใช่ไม่กลัวเพราะว่ายิงไม่เข้าอ่ะตรงนี้ยิงไม่เข้า
ดูเป็น bug
ก็เลยอยู่ประชันหน้า อาชิเต้ยาฮ่าโจ
พี่โมเซ่อยากได้โบเคน
โจ
AK47 ไหม
โอ้โหตุย
อุ๊ยอันนี้เอาเก็บเลยเก็บเลยดี
โอเคโอเค
ต้อง random respawn นะครับเพื่อนๆโอ้โหพี่โมเซ่หลบด้วยระวัง
ของดี ไม่นะแต่หนูบักเลื่อนไม่ลดอ่ะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอา พี่โมเซ่เลือดไม่ลดหรอ
อ๋อเลื่อนไม่ลดเลยรู้สึกสนุกมากเลย
พี่โมเซ่ต้องการโบเคน M10 M16
เนี่ยครับพอเวลามันเกิดมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆอยู่ไม่ไกลจากที่ที่เราไปลุยมาเมื่อกี้นะครับ
ใช่ โอ้นี่ของปาปีนี่ ยิงมาเลยผมไม่เจ็บอะไรหรอกยิงมาเลยผมอยาก
อุ๊หนูแรนดอมบริสปอร์
ตุย ผมอยากตุย ยิงมาเลยผมไม่รู้สึกอะไร
พี่โมเซ่ตุยเหรอ
ใจตุย
ไม่ยังไม่ตุยเลย
เดี๋ยวใช้เครื่องนั้นไม่ก็ดำน้ำไปก็ได้
ตีไม่เข้าเลยอ่ะทำไมบักขนาดนี้บักโหดมากเลยอ่ะตีไม่เข้าเลยแต่ละตัว
หมายถึงพี่โมเซ่ตีพวกนั้นก็ไม่เข้า
ยิงทะลุ ไม่ตีเข้าแต่ตัวนั้นตีหนูไม่เข้าเลยยิงก็ไม่เข้าทำอะไรก็ไม่เข้าสักอย่าง
ว้าว
ฮ่าฮ่าเทพเจ้ามาแล้วเทพเจ้าถือมีดมาดิ
โอ้โห ยิงกันกระหน่ำเลยอะ เดี๋ยวต้องไปเก็บของก่อนนะครับ
ฟัน ฟันบ้างฟัน ฟันฟัน เป็นไง อยู่ไหนอยู่ไหน
เนี่ยจุดที่เราตุยนะครับเพื่อนๆเราไปเก็บของได้
มานี่มานี่มา อยู่ไหนเป็นเหล็กตัวเป็นเหล็กตัวเป็นเหล็ก มา
โอเค
ยิงไหนยิงไหนอาการบักนี้หายากนะเนี่ย เจอน้อยมากเลย ยิงอะไรไม่เข้าเลยแต่ละตัว
เก็บของก่อน เฮ้ย
เออ
โอ้โหมันมีคนหลบอยู่ข้างบนน่ะพี่โมเซ่จัดการให้หน่อยดี
อ๋อเดี๋ยว ตัวนี้เหรอขอจัดการตัวนี้ก่อน
เนี่ยที่อยู่ข้างบนเนี้ย
ขอใส่ลูกกระสุนก่อนยิงไง
มันแอบยิงอ่ะ
ตาย
ถึงว่า โหกำลังเก็บของอยู่อ่ะ จัดการมาแล้วยัง
ยังแป๊บนึงไปจัดการให้ อาการบักนี้หายากจริงอ่ะ
โอ้โหเซ็งเลย
ยิงไม่เข้าเลยไม่มีใครยิงอ้ายเข้า ตรง อาการบักนี้มันเทพเจ้ามากเลย หวัดดีเพื่อน
โหใช้เครื่องนี้ละไม่ไหวละ
ยิงใส่หัวยิงใส่หัวบ้าง
ขับช้าเกินเนาะ มันเดินช้ามันทำอะไรช้ามากเลย
ใช่มันช้ามากเลยนะครับเวลาว่ายน้ำไปอ่ะเพื่อนๆ
เย่ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะบนด้านบนให้แล้ว
โอเค
เป็นการบักที่ดีมากเลยถ้าใครได้การบักนี้
เป็นเทพเจ้าเลยใช่ไหม
ใช่ยิงไม่มีใครยิงเข้าเลย อาการบักที่ดีที่สุดในเกมนี้หวัดดีครับ
ได้เสื้อใหม่น่ารักดี
หวัดดีครับสองนัดตายยิงหัวสองนัดตาย
โอ้โดนเลยเมื่อกี้
พี่โมเซ่ต้องการโบเคน M14 ไหม
ต้องการ
จริงเหรอ
ตุยเฉยเลย
เก็บของดีกว่า อุ้ย
มีอันนี้นะ อันที่ว่ามันเป็นที่ซูมเข้าซูมออกได้
เนี่ยครับเก็บของให้หมดนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวกระเป๋าก็จะหายไปนะครับถ้าเราเก็บหมด
เราสามารถคราฟก็เราสามารถคราฟ
ทุกคนเราสร้างลายเฮลิคอปเตอร์ได้นะ
จริงเหรอ
แล้วมันบินได้ปะ
มันเขียนว่าเฮลิคอปเตอร์ก็น่าจะบินได้หรือเปล่า
เนาะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
หรือเปล่าหรือเปล่า
โอ้โห คือแบบ ยิงโหดมากอะ
พี่โมเซ่อยากให้ทิ้งปืนหน่อยไหมอันเนี้ย
อะไรนะ
ใครยิงอะ
พี่โมเซ่พี่โมเซ่ต้องการอะไรมากที่สุดพี่โมเซ่ยิงมันก่อนยิงมันก่อน
มันตุยหมดแล้วยังอะพี่โมเซ่
เอาเอเคียก้า
มันยังยิงพี่โมเซ่อยู่แต่พี่โมเซ่ไม่ตายเพราะเป็น bug
ไม่ค่อยได้ยินเพราะว่าเสียงเกมดังมากเลย มา
โอ้โหสรุปคือมันยังไม่หมดเหรอ
ยังตุยไม่หมด
ใช่
ใช่เหลือแค่นิดเดียว ซึ่งตัวพวกนี้นี่เกาะอึดมาก
ใช่
พี่โม
ตายหมด
เกาะมันอึดจริงอะ
เซ่พี่โมเซ่พี่โมเซ่อยากให้ทิ้งอันไหนสองอันเลือกมา
ตายหมดแล้ว อะไรเหรอ
โอเคเรายึดได้แล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับมันไม่เป็นสีแดงแล้ว Loner Base นะครับเพื่อนๆอันนี้
ทิ้งอันนี้เดี๋ยวเอามาให้ เดี๋ยวเอามาให้หนูแล้ว
โอ้กว่าจะยึดได้
อันไหน
ก็อันนี้เอามาให้หนูด้วย
โอเค
โอ้โหตุยเยอะมากอ่ะ
พี่โมเซ่งั้นพี่โมเซ่มานี่เดี๋ยววางกล่องให้
งั้นขอต้องเก็บของก่อนเพราะอะไรนี้ของดีมาก
โอ้โหดูแต่ละตัวนะครับ
เดี๋ยวพี่จะเก็บ AK
โอ้ไม่มี
เพื่อนๆ
เองนะ
อาวุธหนักทั้งนั้นเลยอ่ะ
ประโยชน์อันนี้ล่ะ อู้ของดี
แล้วเกราะแบบ อึดมาก
อันนี้ล่ะ
สุดๆเลย
ของไม่ดี
ไหนดูที่สร้างฐานอะไรได้บ้างไหม
ไม่ได้หรอก
จริงเหรอ
ไม่น่าได้มั้ง
ทำไมอ่ะ
ไม่แน่ใจถ้าได้ก็เยี่ยมถ้าไม่ได้ก็ไม่เยี่ยม
เออไม่ได้จริงๆด้วย
Advanced Part หายากอะเนี่ย พี่อัพซี่มาเอาราเมงไหมอะ
ราเมงเหรอ
อีกละ อุ๊ยราเมงเหรอ
อ๋อ ต้องการ Advanced Part อะ
โอเคก็เนี่ยครับเพื่อนๆเราผมพาเพื่อนๆมายึดฐานแต่ละจุดแต่ละจุดที่ว่าเป็นรูป question mark นะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ดูว่าแต่ละฐานมันมีศัตรูอะไรบ้างแล้วก็
โอเคไม่ต้อง
เราจะเจออะไรบ้างนะครับแต่ฐานนี้พี่โมเซ่ลุยคนเดียวนะครับเพราะว่าอยู่ในโหมด God ซะแล้ว โอเคนะครับเพื่อนๆ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นหรอ
ฐานนี้ก็มันชื่อว่านี่นะครับ Loner Base นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปที่ฐานไหนอีกเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับก็เนี่ยเครื่องหมาย question mark ยังมีอีกเพียบเลยเดี๋ยวเราต้องไล่เก็บให้หมด นี่เป็นแผนที่ในเกาะนะครับก็พาเพื่อนๆมาดูเกม Sunken นะครับเพื่อนๆ Sunkenland ใช่ไหมครับพี่แม็ปซี่
ใช
ใช่ใช่ใช่
่
โอเคเดี๋ยวยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับพี่แม็ปซี่และพี่โมเซ่ด้วยนะครับตอนนี้มันมืดแล้วเราไม่อยากเดินทางในที่มืดๆนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ